อ่าสวัสดีทุกคนจ้า พบกับช่อง kaanpoolchannel นะคะ วันนี้เราก็จะมา ตัดต่อ แอปตัดต่อวิดีโอกันเลยค่ะ
ไม่รู้ผมจะเป็นเองหรือเปล่า
ไปเลย อ่า มาถึงแล้วอย่างแรกให้เราเข้าไปที่นี่เลย
ว่าปกติอยู่ที่นั่น
KineMaster ปึ๊บ
ผมต้องรีบไปหางาน
เราเข้าไปก็จะเจอหน้านี้นะทุกคน
เดี๋ยวก่อนครับ คือเมื่อวันก่อนเนี่ยฝนตกหนักมาก
อ่าส่วนนี้มันก็กดกดไปเลย
ทางปกติที่ไปดอยไร่พุ่นน่ะ
เสร็จแล้วให้เรากดไอ้นี่ใหม่นะ
ถูกปิดละลายถนนพัง
ปึ๊บ
ตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จเลยครับหมวด
แล้วก็กดที่เป็นใช้เป็น สิบหก ต่อ เก้า นะทุกคนนี่
ทำทางปกติใช้การไม่ได้
เราใช้เป็นสิบหกต่อเก้านะ
เราก็ต้องใช้ทางที่ชาวบ้านเขาใช้กัน
ส่วนอันนี้เขาก็จะเอาไว้ ลงพวกเป็น
จะได้ทำทางให้เรา
เก้าต่อสิบหก เอาไว้เป็นถ่ายแบบเป็นแนวตั้งอะเนาะ ถ่ายเป็นแบบแนวตั้งทุกคน แล้วก็ เราเวลาลง YouTube เราก็ใช้เป็น สิบหกต่อ เก้า นะ กดไปเลย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ให้เราเข้าไปดูที่เราต้องการที่จะตัดวิดีโอหรือส่วนที่เราไม่ต้องการ จากวิดีโอออกเนาะเราก็เข้าไปเลย อ่าอย่างเช่นก็เป็นอันนี้เนาะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็ เราก็ลองเลือกที่ ไม่ต้องการอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เนาะตรงท้ายๆว่า อาจจะมีแบบหยุดเอาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็กด กดตรงนี้นะให้เป็นกรอบสีนี้นะทุกคนและเสร็จแล้วก็ปึ๊บ นี่ไปเลย แล้วเราก็กดเข้าไปตรงนี้นะ ให้เราเลือกตรงที่เราอยาก ให้ให้ตัดออกแล้วกดหรือใครที่จะกดตรงสีเหลืองที่เป็นขอบตรงนี้เราสามารถขยับ เลื่อนหรือตัดได้เหมือนกันนะทุกคนส่วนที่เป็นไว้ตรงสีแดงก็เอาไว้ที่เราต้องการที่จะตัดออกหรือเราต้องการที่จะแยก วิดีโอออกเนาะ เราก็กดเข้าไปตรงที่กรรไกร เสร็จแล้วก็จะเจอเป็น เป็นเครื่องมือแบบนี้นะให้เรากดที่นี่ไปเลยกดปุ๊บฝั่งนี้เราก็ขยับปุ๊บแล้วเราก็มาดูอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บเราก็ลองเล่นดู เห็นไหมแล้วรูปแล้วก็ที่เราตัดออกมันก็จะเหลือแค่นี้เนาะแล้วเราก็ปุ๊บหรือใครบางคนที่ อยากที่จะแบบว่าใส่ พวก เป็นข้างหน้าเอาไว้แบบ เปิดหรือปิดหลังเนาะที่เรามีไปแล้วให้เรากดนี่ไปเลย ก็จะมีนี่ ตรงนี้พวกนี้คือเอาไว้ใช้นี่นะทุกคนนี่ อันนี้ส่วนใครที่ชอบก็
ว่าดูเส้นทางของดอยไร่พุ่น
กดเข้าไปตรงนี้เลย
แน่ใจ
นี่นะ
เมื่อสมัยหนุ่มๆผมเคยเป็นทหาร อ้าวปากฉันบอก
อันนี้ไม่ใช่ทุกคนไม่ไม่ เอาตัดตัดตัดนะ
แน่ใจว่าเรารีบไป
เรากดเข้าไปที่ตรงนี้นะกดมีเดีย
ฉันติ
เมื่อกี้เมื่อกี้
ฉันฝากไปดูแลบ้านด้วยนะ
เบอร์เบอร์นิดนึงเบอร์เบอร์
แล้วถ้าเกิดว่าแม่ฉันกลับมา
ให้เรากดเข้าไปเลย
ส่งข่าวบอกรักฉันอีกด้วย
แล้วเราก็
แล้วอย่าให้แม่ฉันรู้เด็ดขาดว่ามีใครที่ไหน
ขอขยับนะแล้วก็กดเข้าไปที่นี่ตรงนี้นะที่เป็นทุกคนตรงนี้
เออ
เมื่อกี้เราบอกผิดทุกคนนี่เรากดเข้าไปที่ตรงนี้นะ
โอเค ได้อะ แต่แกก็ระวังตัวให้มากๆนะ
ไปตรงนี้นะ
ฝากเพื่อนด้วยนะ
แล้วกดเข้าไปเลยเสร็จแล้วก็เราสามารถเลือกได้นะทุกคนว่าทุกคนต้องการที่จะเอาแบบไหนหรือใครจะชอบแบบไหนเนาะ
ดีๆนะแก
แล้วก็ให้เรากดไปเลยเสร็จแล้วปุ๊บ พอพอทุกคนเลือกชอบได้แล้วใช่ไหมเราก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ หรือใครที่อยากได้ครึ่งหนึ่งเนาะเราก็สามารถเลื่อนประมาณนี้ได้เหมือน เหมือนกันว่าใครอยากได้แบบ เปิดยาวเปิดสั้นเนาะเราก็กดเข้าไปเลยแล้วสองคนใครที่อยากจะ ใส่สติกเกอร์หรือ media ที่จะ ขึ้นมาเนาะแล้วกด media คือแทรก ตอนนี้เอาไว้แทรกวิดีโอนะทุกคน ส่วนตัวนี้ เป็นเอฟเฟกต์ ส่วนอันนี้นะทุกคนก็จะเป็นสติกเกอร์เนาะ ก็พวกนี้มันก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆที่เราใช้เป็นประจำเนาะส่วนมากเราก็จะใช้แค่
ประเทศไทย
F ลองที่เป็นเอฟเฟกต์กับสติกเกอร์เนาะส่วนกับตัวอักษรก็ใช้บ่อยเหมือนกันทุกคนอ่ะเราก็กดเข้าไปเลย
เข้มข้น
สติกเกอร์เราสามารถโหลดได้ที่นี่นะทุกคน
อาบน้ำ
นี่เรากดได้ที่ตรงร้านค้านะ แล้วเข้าไปเลยแล้วเราก็ลองเลือกสักอันนึงหรือใครที่
ไม่ต้องออกแรงไม่งอผ้าด้วยกระดาษอเนกประสงค์ที่เสีย
อยากไอ้นี่เนาะคนก็กดเข้าไปเลย ปุ๊บก็ก็คือปรับให้มันไอ้นี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วเราก็ลองเลือกตรงนี้ได้ ปุ๊บให้มันพอดีเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่ชอบ ใส่โพสต์ก็เหมือนกันเนาะหรือใครที่อยากเขียนว่าอ่ะลอง
ขนมเพลินเกินไป ผมก็ขาดผมร่วงไม่รู้ตัว
ตัด
แต่วันนี้ผมมั่นใจ กอเลตสูตร
ต่อ
Advanced ใหม่ ด้วยไมโครแคปซูล น้ำมันมะกรูด และสารสกัดพลีคลาช่วยบำรุงถึงจุดที่เป็นปัญหาผมขาดผมร่วง
วี
กอเลตสูตร Advanced
วิดีโอขอเลื่อนนะ ปึ๊บ เราก็ลองเขียนดูข้างหน้าเนาะ
ให้ความอร่อยให้อยู่โลกช็อกโกพายพายนุ่ม
ปึ๊บ หรือใครที่อยากก็ขยับมาที่ตรงนี้แล้วลองดูว่า แล้วเราก็ลองเลื่อนขยับได้นะทุกคนนี่มันขยับก็คือกดค้างแล้วเราก็ลองเลื่อนเลยเราก็
เข้มข้นด้วยเมล็ดกาแฟ
ลองเอาไว้ตรงนี้เนาะ
จากน้ำคั่ว
แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นพวกตัวอักษรเนาะเอาไว้แบบ เอาไว้ที่ เราต้องการก็สามารถโหลดได้ที่ร้านค้าเหมือนกันนะเราก็ลองนี่กดไปเลยมันก็จะ เป็นแบบนี้นะแล้วก็ลองใส่สีก็ได้นะทุกคนว่าเราใครชอบสีไหนลอง ปึ๊บ แล้วก็สามารถใส่ที่เป็นขอบได้นะทุกคนเราก็กดตรงนี้แล้วขอบมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เราสามารถเลือกสีได้เหมือนกันนะทุกคน นะ ก็จะให้แบบคร่าวๆประมาณนี้เนาะ อ่า หลังจากที่เรา ทำการ สอนตัดต่อวิดีโอไปแล้วก็เป็นแบบคร่าวๆเนาะ ก็ไปลองใช้กันได้เนาะ KineMaster ก็จะใช้บ่อยสุดเนาะ ของมันของเราก็มันผมเรามันก็จะปลิวนิดนึงเพราะมันโดนพัดลมนะทุกคน ไม่ต้องสนใจ เนาะ ก็สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะทุกคน ก็ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย